ดูมันดูมัน
ดูมัน
ดูมันดูมัน
ทำอะไร
ดูมันต่ำลงไปเรื่อยๆต่ำลงไปเรื่อยๆ
นี่ครับ
อ้าว
MultiCamp 2010 ช่วงเพื่อนถามมา
เราต่อไป
เราตอบไป
กูว่าแล้ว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 
พี่ครับ Spyderco Yojimbo 2เอามาขายบ้างไหมครับพี่
โยจิมโบ2มันแค่สตีวิท2ป่ะวะ
คล้ายๆกันเขาแยกแล้วเดี๋ยวนี้แยกผู้ชายผู้หญิง
คล้าย <laughs> อ่ะ
โยจิมโบ
ครับ
ก่อน
ครับ โยจิมโบตามประวัติเลยเท่าที่ผมรู้มาเป็นมีดที่ทำในไทย ไอโยทำและไอโยไปจิ้มไอโบ
ไม่ใช่ ไอโย มา จิ้มไอโบ
จิ้ม2ทีเลยกลายเป็นชื่อโยจิมโบ2
โยจิมโบ 2จริงเหรอวะ
จริง
งานแมนนวล
<laughs>
อ่ะหน้าตามันอย่างนี้คุณจะได้รู้
อ่า
เฮ้ยรอบนี้ความรู้เยอะ
จ้ะ
คนเข้าใจถามเราก็เข้าใจมาตอบ
อืม
ไอ้มีดหัวแหลมๆอย่างเงี้ย
ครับ
มันเป็นมีดเอกลักษณ์เลยนะเว้ย
ครับ
เอาอะไรจ๊ะ
แก่ค่ะ
กุญแจ
เจอันนี้นี่เจอที่มาที่ร้านเจนี่นั่นไอ้แหมมีแอปกันด้วย
นี่
สนุกสนานกันใหญ่อ่ะมาต่อ มีดยังไง
มันเป็นมีดหัวอย่างนี้แหละหัวแหลมๆอย่างนี้
ครับ ครับ
เหมือนลิ่ม
ครับ
มันเป็นดีไซเนอร์คนหนึ่ง
ครับ
เคยดูหนังพวกปรมาจารย์กงลี่ไหม
อารมณ์
เดทไอ้ด้วนน่ะ
อ่า
ด่ามันอย่างนี้แหละเดทไอ้ด้วน
อ่า
โอ้ยโคตรมันเลย
คือว่าง่ายๆว่ามีดเนี่ยมีดดีไซเนอร์นะ
มันเป็นมีดดีไซเนอร์
เออมีดดีไซเนอร์
นะครับเอ้าพี่จริงเปล่าจริงเดี๋ยวเอานี่ให้ดู มันทำหลายยี่ห้อเว้ย
ก็กูบอกให้หยิบมาก่อนแม่งก็ไม่หยิบ
ไอ้มันต้องไหลไปตามเกมไง
เอาเละเป็นเต่าหูยี
เมโยโก้ก็มี
เออ เมโยโก้
ทีนี้ล่ะ ทีนี้ไอโยจิมโบเนี่ยมันเป็นมีดคลาสสิก ถ้าโยจิมโบ1นะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้
อืม อืม
คล้ายๆอย่างนี้แต่โยจิมโบ2มันจะมีโค้งมี
อืม
curve หน่อย
อืม
โยจิมโบ1ตอนนี้วิ่งขายกันอยู่ในตลาด 20,000 กว่าบาทนะครับคุณ
อืมหายากกันนะ
หมายความ เมื่อประมาณ 6-7 ปีที่แล้วอ่ะณตอนนี้นะ
อืม
แต่ตอนนี้อีก 6-7 ปีที่แล้วไอเนี่ยจะเล่มเท่าไหร่
อืม
คิดเอาแล้วกัน
เออ
เพราะว่ามันผลิตน้อยไง
6 ปีข้างหน้าดิ6-7 ปีข้างหน้าดิ
6-7 ปีข้างหน้า
เออไอโยจิมโบ 2เนี่ยมันจะอยู่เท่าไหร่เออ
จะอยู่ ถึงหรือเปล่าแล้วโยจิมโบ1มันไปเท่าไหร่แล้ว
เออ
แต่ตอนนี้มันหาไม่ได้ละ
อืม
ข้อดีของมันนะไอ้มีดพวกนี้มันเป็นมีดออกแบบแนวเป็น tactical
อืม
นะครับคือมันจะเว้าตรงมือให้จับง่ายขึ้นหน่อย
อืม
ปลายมันแหลม
อืม
มันใช้แทงได้ดี
ได้แทงได้แทงได้เน้นแทงเน้นงานแทง
ถูกไหมครับ เน้นแทงแต่ว่ามันไม่ใช่มีดที่ใช้แร่ที่ต้องเป็น curve แบบนี้อันนี้มีดแร่เดี๋ยวให้ดู อย่างนี้เขาเรียกว่ามีดแร่แต่เวลาแร่เนื้อมันเป็น curve เข้าไป
อืม
อันนี้ไม่ใช่เว้ยมันเอาไว้จึก
อืม
หรือเอาไว้ตัดอะไรบางอย่าง
อืม
นึกถึงคัตเตอร์
อืมอารมณ์คัตเตอร์
คัตเตอร์หน้าตาประมาณอย่างนี้
เออ
อารมณ์แบบนี้แต่อันนี้เจ๋งกว่า
เออ
แกร่งกว่า
อืม
เหล็ก S30V
อ่า
พูดนานไปไหม
อ่า
แต่ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้เว้ย Compression Lock
อืม
Compression Lock เนี่ย มันทำให้เปิดเร็วเพราะแรงล็อกมันจะมาอยู่ที่หลัง
อืม
ปิดปั๊บ
อืม
แล้วเวลาปิด นิ้วเราไม่ต้องเข้ามาอยู่ตรงนี้
อืม
นิ้วเราอยู่แค่ตรงนี้ นี่ไง คือมีดมันจะไม่บาดมือคุณ
อืม อืม
นี่คือที่เขาออกแบบมานะแต่ถ้าเป็น
อืม
liner lock ใช่ไหม
อืม
liner lock มันก็จะอยู่ข้างในอย่างนี้ นี่ไงโอกาสที่มันจะมางับมือคุณมันมี
อืม อืม
เนี่ยเขาก็เลยมาแก้เกมแก้มวยให้มันเป็นอย่างนี้แหละ
อ่า
ต้นตำรับมันก็จะมาจากไอ้ยี่ห้อ Spyderco นี่แหละ
อืม
ให้นิ้วคุณมันไม่อยู่ในร่องนี้เท่านั้นเอง
อ่า
แล้วเปิดได้ไวขึ้น เป็นมีดที่ดีเล่มหนึ่งแล้วกัน
อืม
เพื่อนถามมาเราก็ตอบไป
จ้า
ถ้าเพื่อน
นี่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 ตัวนี้กับคลิปได้
กับคลิปได้ครับสี่ด้านได้หมด
tip up tip down ได้ อ่า
ได้หมดได้อย่างเดียว ถ้าอยากได้ไป
อืม
ซื้อ
ถูก
มาดู มีไม่เยอะ
อ่า
มีไม่เยอะสั่งมาบ้าง
อืม
ถ้าไม่มีก็
แล้วเราก็มารักกัน
บอกหน่อยจะได้สั่งมาให้
ให้มันสถานโลกา
สนใจก็มาดูที่ร้าน คิดอะไรไม่ออกเข้า MultiCamp2010 Google พูดย้อนทำไมวะ
เออ
เข้าไปในแฟนเพจ
เออ
ไปเป็นเพื่อนเรา ในไลน์ MultiCamp2010 แฟนเพจอยากรู้อะไรก็ไปโพสต์ไว้ในนั้นอ่ะเราก็ไปตอบให้ไอ้เล่มนี้ก็เพื่อนก็ถามมาไง
เออ
เราก็จัดให้นะครับ
อ่า นี่
ครับ
โยจิมโบไอโยทำมีดเป็นจิ้มไอโบ สองทีเป็นโยจิมโบสอง